สนับสนุนโดย ดี บี เอ็ม พี Double Max Plus
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้วันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะดิฉันจะพาท่านผู้ชมนะคะไปดูการเตรียมความพร้อมงานปาริวาสกรรมปฏิบัติธรรมณสำนักสงฆ์บ้านเขาพระหมู่ที่หนึ่งซอยตะปานสิบสองตำบลตะปานอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะก่อนที่จะไปรับชมนะคะดิฉันจะพาท่านผู้ชมไปรับชมช่องทางการติดตามข้อมูลข่าวสารได้ที่จาน พี เอส ไอ ระบบ ซี แบน ช่องหนึ่งหนึ่งเจ็ดช่องเจ็ดสิบสามนะคะทาง YouTube ให้พิมพ์ว่าบก.พรชัยสังดวงยาง Channel นะคะทางเพจให้พิมพ์ว่าเพจบก.พรชัยสังดวงยาง Channel เช่นกันค่ะค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้วันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะทางสำนักสงฆ์บ้านเขาพระนะคะได้เตรียมความพร้อมโดยมีพระภิกษุสงฆ์สามเณรและก็มีคณะกรรมการวัดนะคะชาวบ้านช่วยกันเตรียมงานในครั้งนี้นะคะโดยเฉพาะนะคะงานจะเริ่มขึ้นวันที่ห้าถึงวันที่สิบห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะวันที่หกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็ขอปาริวาสนะคะวันที่สิบสี่มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะสวดนพเคราะห์วันที่สิบห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะออกอับพานขอเชิญญาติโยมร่วมเป็นเจ้าภาพภัตตาหารน้ำปานะและฉลากพัดเป็นค่าเดินทางพระภิกษุสงฆ์สามเณรกลับวัดนะคะมีการตักบาตรพระภิกษุสงฆ์เวลาประมาณ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีทุกวันตลอดงานเลยนะคะขอเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่านมาร่วมทำบุญถวายภัตตาหารพระภิกษุสงฆ์และก็ทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งได้ที่สำนักสงฆ์บ้านเขาพระแห่งนี้นะคะค่ะท่านผู้ชมสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์ หก สอง สี่ สาม เก้า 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 สอง ห้านะคะแล้วก็ศูนย์ หก สอง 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 ห้า หนึ่ง แปด สาม สามนะคะโดยพระอาจารย์เขียววิทิตธรรมโมนะคะซึ่งพระท่านเป็นหัวหน้าสำนักสงฆ์บ้านเขาพระแห่งนี้นะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะนี่ก็คือเป็นรายละเอียดนะคะเกี่ยวกับการเตรียมงานปริวาสกรรมปฏิบัติธรรมณสำนักสงฆ์บ้านเขาพระหมู่ที่หนึ่งซอยตะปานสิบสองตำบลตะปานอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะดิฉันนางสาวเรนูธราพรผู้สื่อข่าวโดยบก.พรชัยสั่งดวงยางหัวหน้าศูนย์ข่าวบ้านบ้านทีวีช่องเจ็ดสิบสามศูนย์ข่าวภาคใต้รายงาน
สนับสนุนโดย ดี บี เอ็ม พี Double Max Plus